สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางนะครับสี่ฮานอยเช่นเคยนะครับก็จะเป็นฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับผม อันดับแรกผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกนะครับถ้าเกิดเสียงแปลกๆนะครับหรือว่าเสียงเสียงแตกเสียงแหบนะครับเนาะต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมเป็นหวัดนะครับไม่สบายเนาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับสลับแนวทางหวยฮานอยของเรากาชาดนะครับ ผมให้สามกับเจ็ดไปรุ่นสามนะครับผลที่ออกหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่นะครับของเราก็ให้สามสี่เจ็ดสี่เนาะแต่ก็ออกสี่ศูนย์กับหนึ่งสี่นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับให้เก้ากับแปดนะครับผลที่ออกหนึ่งแปดแปดเก้าหกใครรู้ที่แปดนะครับเข้าไปที่แปดแปดนะครับเนาะ ของเราสายเบิ้ลไม่มีนะครับตัวเจาะเนาะ ส่วนใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เก้าหกนะครับให้แค่เก้าห้า เก้าสี่ออกเก้าหกนะครับผม ก็มาทั้งสองตัวเด่นนะครับในรอบนี้ ส่วนฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติผมให้หนึ่งกับสองนะครับผลที่ออกแปดแปดศูนย์ศูนย์สามนะครับให้สองศูนย์หนึ่งศูนย์ออกแปดศูนย์กับศูนย์สามอันนี้หลุดไปนะครับ ฮานอย วี ไอ พี ให้แปดกับสองนะครับผลที่ออกเจ็ดสองสามกับ สามเก้านะครับผมนอนเน้นแปดสามออกสามเก้าเนาะแปดไม่มาใครเอาสองไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สองสามตรงๆนะครับตัวเจาะ นะครับ ก็ยังดีที่มาตัวเจาะนะครับผม ส่วนแนวทางของวันที่สิบห้านะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผม กาชาดนะครับ ผมให้ไปที่เลขห้า กับเลขเก้านะครับสายรูดให้ไปที่เลขห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่นะครับสามตัว เก้าห้าหนึ่งนะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ห้าหนึ่ง ห้าสี่แล้วก็เก้าสี่นะครับ เนาะ <coughs> ก็อาจจะเสียงดังรบกวนต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆได้เลขสามกับเลขห้านะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสามนะครับผม สามสอง สามสี่ สามเก้านะครับ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเก้านะครับสามตัวนะครับห้าสามสี่นะครับผม นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับผม ส่วนอีกหน้านะครับจะเป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกติผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ แล้วก็เลขเจ็ด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับสามตัวศูนย์เจ็ดสี่นะครับผม นะครับฮานอยปกตินะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี ได้เลขแปดกับเลขสองนะครับได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี้เลยนะครับ ได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี้เลย แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะครับสามตัวสองแปดเจ็ดนะครับผม นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับสี่นอยเนาะท่านใดชื่นชอบในรอบนอยไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ